สวัสดีครับ มื้อวานนี้ก็เล่าสู่กันฟังครับ รัฐธรรมนูญกับสังคมไทย <laughs> ปรากฏว่าบ่ได้ยินเสียงครับ โพสต์ไปแต่เสียงบ่ออกครับ เนื่องจากว่าบ่ได้ไปกดอันตัวไมค์นี่ครับ มันต้องกดเทื่อหนึ่งก่อนครับ เฮ็ดบ่เป็นครับ พอเฮ็ดบ่เป็น ก่อนที่จะเอาไปโพสต์ก็บ่ได้ตรวจสอบครับ <laughs> อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ เป็นตัวอย่างที่ดี แล้วก็เป็นตัวอย่างที่บ่ดี คือว่า <laughs> บ่ได้เฮ็ดหยัง อย่าประมาทครับ ต้องตรวจสอบเบิ่งก่อนครับ ก็เป็นตัวอย่างให้เบิ่งว่า น่าครับ เฮาเฮ็ดหยังเฮาต้องรอบคอบครับ ตรวจสอบเบิ่งก่อนว่ามันใช้จั่งใด ตรวจสอบเบิ่งก่อนว่าเสียงออกบ่ครับ อันนี้ก็จะนะครับ เลยจะมาเว้าสู่กันฟังใหม่ในคลิปนี้ครับ รัฐธรรมนูญ หลายคนก็คงจะฮู้จักกันดีครับ เคยได้ยินดูนะครับ แต่ว่านอกเหนือจากนั้น คนที่ติดตามข่าวโซเชียลก็สิคุ้นหูหลายกว่าคือศาลรัฐธรรมนูญ เดี๋ยวผมสิเล่าสู่ฟังในคลิปต่อๆ ไปเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวคลิปนี้สิมาเล่าความเป็นมาของรัฐธรรมนูญสักเล็กน้อยครับ รัฐธรรมนูญครับ คนที่เขาศึกษากฎหมายครับ เขาก็มีความเข้าใจตรงกัน ยอมรับกันว่ามีที่มาที่ไปจากกฎบัตรแมกนาคาตานะครับ เกิดขึ้นอยู่ประเทศอังกฤษประมาณ ค.ศ. 1215 ครับ คันผู้ใดเป็นคอหนังครับ เบิ่งหนังเรื่องโรบินฮูดครับ จะรู้ว่าเกิดเหตุการณ์อิหยังขึ้นครับ ที่มาของประวัติศาสตร์ในส่วนนี้ครับ ก็มีความสอดคล้องกันนะครับ อาจจะบ่ 100 เปอร์เซ็นต์ทั้งหมด แต่ว่าก็มีที่มาจากเรื่องราวนะครับ เกิดความขัดแย้งกันนะครับ จากพระมหากษัตริย์ จากขุนนาง ราษฎรครับ เกิดความบ่ไว้เนื้อเชื่อใจกัน ก็เลยต้องมาเฮ็ดข้อตกลงเป็นลักษณะคล้ายๆ สัญญาประชาคมว่าคันสิปกครองประเทศครับ จะต้องเฮ็ดจั่งซี้จั่งซี้ ต้องมีรูปแบบจั่งซั้นจั่งซี้ครับ คล้ายๆ เป็นโมเดลของประเทศว่าต้องเดินทางไปจั่งซี้เด้อนะครับ คันบ่เฮ็ดจั่งซี้มันบ่แม่นนะครับ ก็เป็นที่มาของรัฐธรรมนูญครับ หลังจากนั้นมาครับ แต่ละประเทศเขาเจ้าก็สิมีสิ่งที่เรียกว่ารัฐธรรมนูญครับ เป็นชื่อของกฎหมายครับ คำว่ารัฐธรรมนูญกับกฎหมายรัฐธรรมนูญจะมีความแตกต่างกันนิดหนึ่งครับ คำว่ากฎหมายรัฐธรรมนูญครับ จะมีความหมายกว้างครับ ก็คือเป็นวิชาที่ว่าด้วยหลักกฎหมายที่ใช้ในการปกครองประเทศ ใช้ในการดำเนินตั้งขึ้นซึ่งประเทศต่างๆ ครับ ส่วนคำว่ารัฐธรรมนูญเป็นชื่อของกฎหมาย ก็อย่างว่าของประเทศไทยเฮานั่นก็จะมีรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนะครับ ในบ้านเฮานะครับ หลังจากมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองนะครับ ปี 2475 24 มิถุนา 2475 ถัดจากนั้นมา 3 มื้อครับ ก็มีการประกาศใช้ธรรมนูญการปกครองราชอาณาจักรสยามฉบับชั่วคราวครับ เชื่อกันว่าหลวงปรีดีพนมยงค์หรือว่านายประดิษฐ์ หลวงประดิษฐ์มนูธรรม หรือว่านายปรีดี พนมยงค์ ขออภัยครับ เป็นผู้ร่างนะครับ เป็นผู้ร่างขึ้นครับ มีอยู่ทั้งหมด 39 มาตรา หลังจากนั้นมาครับ วันที่ 10 ธันวาครับ 2475 ก็มีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับถาวรครับ ซึ่งในหลวงรัชกาลที่ 7 ครับ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวครับ พระองค์ทรงพระราชทานให้กับปวงชนชาวไทยทุกคนครับ แต่ว่านะครับ หลังจากนั้นมา 13 ปีครับ ปี 89 ครับ ก็มีการใช้ฉบับใหม่ 89 90 นะครับ เรื่อยมาครับ แต่ฉบับที่อยู่ในความทรงจำนะครับ ก็คือฉบับที่ 7 ครับ มีอยู่ 20 มาตราครับ มีมาตราหนึ่งครับ มาตราที่ 17 ครับ ให้อำนาจนายกมีอำนาจทั้ง 3 อย่าง อำนาจตุลาการ อำนาจบริหารนะครับ แล้วก็อำนาจนิติบัญญัติครับ ในช่วงนี้ก็คืออาจจะเป็นช่วงยุคมืดของสังคมไทยนะครับ แต่เฮาก็ผ่านพ้นมาจนฮอดฉบับปัจจุบัน ฉบับที่ 20 นะครับ เดี๋ยวฉบับที่ 20 มีหยังน่าสนใจ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเล่าสู่ฟังครับ คลิปนี้ 4 นาทีแล้ว เดี๋ยวมันสิโดนโพดครับ อยู่ดีมีแฮง สวัสดีครับผม